อลังการมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับดรยุ้ยกันธิชาฉิมศิริที่เนรมิตฮอลลีวูดแบงคอกจัดเต็มเรื่องคอนเสิร์ต Heart to Heart Season หก ภายในงานมีการประกวดชุดแฟชั่น เดินแบบในธีมชุดสีเขียว ป่าสัตว์สวนสัตว์ พร้อมเปิดบ้านศิลปะ Art by ยุ้ย House โชว์ผลงานศิลปะนำผลงานโกอินเตอร์ประเทศปารีสฮ่องกงเวียดนาม ดูไบและคูเวตค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะยังได้มีการโชว์ผลงานลูกตาหรือว่า The Big Eye ที่มีหนึ่งเดียวในโลก พร้อมมูลค่าการประมูลถึง สามแสนห้าหมื่น บาทอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะภายในงานดรยุ้ยยังขนเพลงอีกมากมายมาโชว์ให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกร๊าดกันสนั่นฮอลลีวูดแบงคอกเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่หลาย ๆ คนนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดและในคอนเสิร์ต Heart to Heart Season หก ค่ะ ซึ่งซีซั่นนี้นะคะก็มีธีมเป็นป่านะคะ เพราะว่ายุ้ยได้แรงบันดาลใจจากอยู่เขาใหญ่นานนะคะ แล้วก็เห็นทุกๆวันเนี่ยเห็นภูเขาตลอดเลยนะคะ ก็เลยทำงานศิลปะชื่อว่าคอลเลกชันเขาใหญ่นะคะ เป็นเทคนิคการผสมสีซึ่งงานชิ้นนี้นะคะจะผสมสีให้เหมือนกับต้นไม้กำลังปลิวอยู่นะคะ เพราะว่าธรรมชาติจะมีลมมาตลอดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เอางานศิลปะคอลเลกชันเขาใหญ่มาโชว์ รวมไปถึงคอลเลกชัน Big Eye Advanced Level Collection นะคะ ที่ทำให้พี่ซิงนะคะ ซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะก็จะทำ special ให้พี่ซิงคนเดียวเท่านั้น และจะไม่ทำให้คนอื่นอีกแล้วนะคะ เป็น special ในงานวันนี้ค่ะ วันนี้จะมีน้องๆทีมมิสแกรนด์นะคะ มาร่วมโชว์กับยุ้ยในธีมประกวดนางงามนะคะ เป็นเพลงมงลงนะคะ น้องๆก็ข้างด้านข้างยุ้ยก็เป็นน้องแหม่มมาร่วมร้องเพลงน้องแหม่มร้องเพลงอะไรคะวันนี้
ค่ะ วันนี้ร้องเพลงโสดโสดโสดค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
โสดโสดโสดนะคะต้องเน้นคำว่าโสดโสดนะคะ
โสดโสดใช่ค่ะ
ก็เป็น special guest ของยุ้ยนะคะ แล้วก็ special guest ของยุ้ยก็จะมีคุณเจน แล้วก็ครูวิตามินเอค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะให้ทุกคนนะคะเดินโชว์ตัวบนเวที หลังจากนั้นนะคะก็จะเริ่มโชว์เป็น special show ซึ่งวาดรูปไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนะคะ เป็น Opening Scene ค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สิบหก เพลงนะคะ ทุกๆ เพลงมีอะไรตื่นเต้นตลอด มีกินนารีนะคะ มีคลีโอพัตรา แล้วก็มีเพลงสไตล์ใหม่ๆนะคะ เป็นสไตล์ pop dance นะคะ เพลง Love is Magic Spell นะคะ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่ยุ้ยทำขึ้นและแต่งเองด้วยนะคะ ใช่ค่ะ สนุกสนานทุกเพลงเลยค่ะ เต้นเต้นอยู่นี่คือใกล้หอบแล้ว <laughs> ใช่ วันนี้นะคะเค้กก็คือ เจ็ด ชั้นนะคะ เนื่องจากยุ้ยเกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เค้กก็ต้อง เจ็ด ชั้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับบอสก้อยนะคะในนามเอ่อ พี ดี เวทีมิสแกรนด์สกลนครสตูล สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักของพี่ยุ้ยนะคะ ทุกคอนเสิร์ตทุกซีซั่นนะคะ ก้อยก็จะให้การสนับสนุนมาชมแล้วก็ชวนเพื่อนๆเซเลบนะคะ มาชม ส่วนครั้งนี้ก็พิเศษกว่าทุกๆครั้งนะคะ
ค่ะ
ก้อยพาน้องๆนางงามนะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สกลนครสตูล สองพันยี่สิบห้า นะคะ มาร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์นะคะ ในช่วงกิจกรรมของคอนเสิร์ตนะคะ พร้อมกับพาน้องแหม่มนะคะ
ค่ะ
มาโชว์บทเพลงพิเศษเนาะพี่ยุ้ยก็น่าจะแจ้งไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องแหม่มนะคะก็เป็นนักร้องนะคะของค่ายเพลงในพลเอนเตอร์เทนเมนต์หนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สกลนครสตูลนะคะ ก็ยังไงรอรอชมเสียงเพลงอันไพเราะของน้องแหม่มนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็วันนี้นะคะก็ยังมีเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ของพี่ดรยุ้ยนะคะ โดยนำบัตรเข้าชมรอบ final นะคะ มูลค่าบัตรบัตรละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อย ใบนะคะนำมาแจก เอฟ ซี ในงานนะคะสำหรับใครนะคะ ร่วมกิจกรรมในงานก็เดี๋ยวรอลุ้นรับบัตรบัตร final มิสแกรนด์สกลนครสตูลนะคะ แล้ววัน final ของเรานะคะยังยังมีเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ ของนักร้องเอาใจวัยรุ่นนะคะ อย่างนุกปายนะคะ วันนี้บอสก้อยก็มาแจ้งเป็นที่แรกเลยนะคะว่าเราได้ล็อกคิวนะคะ นุกปายนะคะ นักร้องคนดังของเมืองไทยนะคะ ที่เอาใจ Gen X Gen Y Gen Z นะคะ ในวัน final สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ และนอกจากนั้นยังมีเซอร์ไพรส์นะคะ มีเซเลบพี่ดรยุ้ยนะคะ ไปร่วมโชว์บทเพลง เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวให้พี่ยุ้ยแจ้งว่าจะโชว์กี่บทเพลง และมีโชว์อะไรบ้างในวัน final นะคะ เราจัดขึ้นที่หอชั้น ห้า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ปักหมุดไว้เลยนะคะ final มิสแกรนด์สกลนครในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ แล้วก็บอสก็อาจจะขออัปเดตอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็คือกิจกรรมการเก็บตัวของมิสแกรนด์สกลนครสตูลนะคะ ก็คือฝากทุกท่านติดตามที่เพจมิสแกรนด์สกลนครมิสแกรนด์สตูลนะคะ มีการเก็บตัวนะคะในวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และมีการถ่าย photoshoot นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์อีกมากมาย และเรายังเปิดรับผู้เข้าประกวดเพิ่มอีกนะคะ ห้า ท่านสุดท้ายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามที่หน้าเพจแล้วก็มาสมัครกันได้นะคะ บอสก็ยังรับเพิ่มนะคะ และเรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย นอกจากเราได้คนมงแล้วนะคะ เรายังจะพาน้องคนมงนะคะ ไปเก็บตัวที่ค่ายเพลงกันนิชาที่เขาใหญ่นะคะ ก็อยากให้พี่ยุ้ยช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าวันนั้นเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราจะพาคนมงไป grooming นะคะ ก็คือให้เขาเป็นเซเลบริตี้เป็นศิลปินที่ทรงคุณค่าแบบพี่ดรยุ้ยเลยนะคะ
ค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะ ก็มีสตูนะคะสำหรับเก็บตัวศิลปินนะคะ ก็สามารถไปเก็บตัวที่นั่นได้รวมไปถึงการทำเพลงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ศิลปินก็ไม่ต้องเดิน เอ่อ เดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่ายุ้ยมีบ้านพักศิลปะ Art by ยุ้ยเฮาส์นะคะ ไว้สำหรับรับแขก ซึ่งที่นั่นนะคะก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของเขาใหญ่ค่ะ สงบนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยอยู่แล้วมีความสุข เชื่อว่าถ้าเกิดศิลปินได้ไปเก็บตัวที่นั่นนะคะ ก็จะมีสมาธิในการฝึกซ้อมมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ งานศิลปะของยุ้ยนะคะ Art by ยุ้ยเฮาส์นะคะ ตอนนี้ก็ ได้ทำงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ได้ไปโชว์ที่โรงแรมเพนโดล่าแล้วก็เบเกอรี่ควีนเขาใหญ่นะคะเฮือนโคราช แล้วล่าสุดนะคะ ยุ้ยก็ไปโชว์ที่ปารีสสำหรับเดือนนี้นะคะ ยุ้ยจะไปโชว์ที่ฮ่องกงปารีสและก็เวียนนา แล้วเดือนกุมภานะคะ ยุ้ยก็จะมีแผนได้ไปโชว์ที่ดูไบและคูเวตด้วยค่ะ รู้สึกดีใจนะคะที่ ได้ก้าวขึ้นอีกก้าวหนึ่งได้เอางานศิลปะไปโชว์ต่างประเทศให้ต่างชาติได้เห็น แล้วก็มีลูกค้าบางท่านชื่นชอบขอ contact กลับมาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบินไปอีกรอบนึงเพื่อไปติดต่องานต่างประเทศค่ะ ล่าสุดก็มีคุณหนุ่มนะคะ ติดต่อไว้ที่นิวยอร์กกับเวียดนามด้วยนะคะ เริ่มเริ่มหลายประเทศแล้วค่ะ ยุ้ยตั้งใจนะคะว่ายุ้ยจะสร้างชื่อเสียง แล้วก็ทำผลงานศิลปะให้เนี้ยบ แล้วก็แปลกและแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แล้วก็จะสร้างมูลค่างานศิลปะในอนาคตให้มีมูลค่าสูง แล้วก็อยากให้เซเลบทุกคนนะคะ เก็บงานของยุ้ยในอนาคตค่ะ เพราะว่างานยุ้ยนะคะ ก็จะกระจายไปหลาย ๆ ประเทศแล้วนะคะ ก็แบ่งเวลานะคะ เพราะว่าอย่างใกล้คอนเสิร์ตนะคะ ก็จะ standby คิวไว้เลยนะคะ สองอาทิตย์จะไม่ไปไหนก็คือจะซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะจัดตารางบินไปต่างประเทศ แล้วก็เวลาไปโชว์งานก็จะมีการเตรียมตัวหนึ่งอาทิตย์นะคะ จัดเตรียมงานที่จะไปต่างประเทศนะคะ ดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างเช็คทุกอย่างค่ะ ค่ะสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะที่ชอบ ผลงานแนวนี้นะคะ ก็อยากให้มาร่วมสนุกในงานคอนเสิร์ต Heart to Heart Season เจ็ด ต่อไปนะคะ ซึ่งซีซั่นเจ็ดนะคะ จะจัดวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมางานคอนเสิร์ตที่อยู่ในฮอลล์นี้นะคะ มีความสุขไปพร้อมๆกันกับยุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งความสุขของยุ้ยค่ะ